สวัสดีครับวันนี้เราพบกับช่องตั้มบ้านๆครับที่หมายตามเคยครับผมวันนี้ผมมีเมนูจะมาทำกินนะครับผมวันนี้ผมได้ปลาดุกมาหนึ่งตัวครับ วันนี้ผมได้ปลาดุกมาหนึ่งตัววันนี้ผมจะทำเมนูผัดฉ่าปลาดุกกินครับผม ก่อนอื่นครับมาดูวัตถุดิบว่ามีอะไรบ้างครับผม ปลาดุกครับพริกขี้หนูแดงซอยครับผม ใบโหระพา แล้วก็ใบยี่หร่าครับผมที่ขาดไม่ได้คือใบยี่หร่ารสร้อนแรงครับผม แล้วก็ใบมะกรูด กระเทียมหอมพริกไทยอ่อน พริกขี้หนูหรือว่าพริกจินดาครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือกระชายแล้วก็พริกไทยครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันได้แล้วครับผมก่อนอื่นครับผมเดี๋ยวนำปลาไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนครับ ผมเรานำปลาไปซาวเกลือก่อนครับผม ประมาณสักสองหรือสามน้ำครับผมซาวให้สะอาดนะครับ นำกระชายมาซอยครับผม เรานำพริกไทยเม็ดครับผมเรามาตำให้ละเอียดเพิ่มรสชาติความร้อนแรงลงไปครับผม ได้มีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้น กระเทียมลงไปด้วยครับผม หนูครับผมใส่ไปเลย ตามด้วยหอมครับผมใส่หอมลงไปแล้วก็ตามด้วยกระชายครับผม ที่เราใส่กระชายตำเข้าไปให้มีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นครับผมแล้วก็โขลกให้ละเอียดเลยครับ ทำการใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยครับผมไม่ต้องใส่เยอะครับใส่ไปเลยพอน้ำมันพืชเริ่มร้อนแล้วทำการใส่เครื่องเทศที่เราตำไว้ครับผมใส่ลงไปเลย ผัดให้แห้งและผัดให้มีกลิ่นหอมเลยครับ พอผัดให้แห้งแล้วมีกลิ่นหอมน้ำเติมลงไปครับผมน้ำคลุกลงไปครับนี่ พอน้ำเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนำปลาดุกลงไปครับผม พอเราใส่ปลาดุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเราห้ามคนเป็นเด็ดขาดครับผมเดี๋ยวทำการเอาภาชนะมาปิดครับทำการปิดฝาครับผม ทำการเปิดฝาครับผม แล้วก็ค่อยๆกลับครับ ทำการใส่น้ำปลาประมาณสักสองช้อนโต๊ะครับผม ใส่น้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนชาครับ หนึ่งช้อนชาครับผมใส่ไปเลย ใส่ผงนัวประมาณปลายช้อนชาครับผม แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทำการเปิดฝาครับผม ชายลงไป แล้วก็ตามด้วยพริกไทยอ่อน ใส่ไปเลยพริกไทยอ่อน ใส่ไปเลย ใส่ใบมะกรูดลงไปครับผมใส่ไปเลย และก็พริกซอยครับผมใส่ไปเลย เดี๋ยวเอาเก็บไว้แต่งหน้าหน่อยครับผมใส่ไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทำการเปิดฝาครับผม ใส่ใบโหระพาลงไปครับ ใส่ไปเลย แล้วก็ตามด้วยใบยี่หร่าครับผม ใส่ใบยี่หร่าร้อนแรงลงไปครับผมตามด้วยใบยี่หร่าใส่ไปเลยเยอะๆเลยครับ การคลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม ทำการชิมครับผม อืมอร่อยมากเลยครับผมพร้อมเสิร์ฟ เป็นไงบ้างครับน่ารับทานไหมครับผมปลาดุกผัดฉ่าครับผมใส่ใบยี่หร่าครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับให้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องตั้มบ้านๆเลยครับเผื่อจะมีคลิปใหม่ๆให้ท่านรับชมครับผมขอบคุณมากครับ